สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงไกด์ใหม่ละกันนะครับผมจะเป็นในเรื่องของแนวทางที่เราเนี่ยจะฟาร์มเป็นดันสุดท้ายนะครับในเรื่องของดัน rune นะครับผมซึ่งถ้าถามว่าสามดันนี้เนี่ยที่ผมฟาร์มมันจะมีเพียงแค่ดันตัวของออโรราเท่านั้นเนาะที่ยังไม่ได้ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของโดกิโดกิกับตัวของเทอร์มาตอนเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าไปนิดแต่มันก็ถือว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะหลักๆวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Aurora Inferno เป็นหลักนะครับใครที่จะลงต่ำกว่า Inferno ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ลองใช้คลิปนี้เป็นแนวทางไว้ดูละกันนะครับแต่หลักๆวันนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดถึงก็จะมีเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น key หลักสำคัญที่ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็คือจะขาดไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับผม
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ หลักๆนะครับตัวของบอสออโรราเนี่ยนะครับ key หลักที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้เนี่ยวันนี้จะพูดถึง key หลักอย่างเดียวนะส่วนในตัวละครอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้นะครับจะเล่นเป็นทีมยื้อ แล้วแบบว่า save ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผมก็ได้เหมือนกันหรือถ้าใครจะเล่นแบบว่าทีมไวนะครับผม debuff บอสแล้วก็รีบปิดอันนั้นก็คือได้เหมือนกันเนาะก็ลองปรับดูนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเพียงแค่ตัวละคร Lingluo เท่านั้นที่เป็น key หลักในการเล่นดันนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวของออโรรานั้น skill ที่มันน่ารำคาญที่สุดนะครับผมก็จะเป็น skill ตัวของ Curse Shield นะครับที่เวลาที่เขาเนี่ยทำการปล่อย skill นะครับผมออกมาใส่กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับจะทำให้ติดสถานะตัวนี้ซึ่งถ้าหากว่าเราติดสถานะนี้แล้วเนี่ยเราจะตีไม่เข้านะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งเนาะจนกว่าเราเนี่ยจะทำการ heal ให้ตัวของ Curse Shield นั้นหายไปนะครับโดยหลักการในการคิดของค่า Curse Shield นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเลือดเป้าหมายที่โดน skill นี้นะครับผมครึ่งหนึ่งถ้าสมมติว่าดิตติ้งเนี่ยมีเลือด ห้าหมื่น นะครับโดน skill Curse Shield ไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย heal ไม่ขึ้นจนกว่าเราจะ heal ได้ครบ สองหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ Curse Shield ถึงจะหายไปเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยกลับมาตีแรงแล้วก็ heal เลือดได้นะครับตรงส่วนนี้แหละที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญที่สุดแล้วในตัวของดันนี้นะครับโดยวิธีการแก้ตรงนี้เนี่ยจะใช้ตัวของ Lingluo ตัวนี้เป็นหลักนะครับซึ่ง Lingluo เนี่ยจะใส่ rune อะไรยังไงบ้างนะครับผมถึงจะพอใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมหลักๆนะครับ Lingluo นะครับผมตัวของโมดูลนะครับรวมไปถึงตัวของเชลเลยเดี๋ยวผมจะพูดตัวของเชลก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมฟาร์มทั้งวันแล้วแต่มันก็ยังมาไม่ครบสักทีนะครับผมหลักๆเนี่ยเชลนั้นจะใช้เป็นตัวของซูเปอร์โนวานะครับเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นเชลตัวอื่นเนี่ยบอกได้ตามตรงว่ามันฮิวไม่ขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่า skill ของ Lingluo เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการ heal ของเขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ max เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมมันเลยทำให้ตัวของ Lingluo ไม่ว่าจะทำ stat อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเลือดเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เพียงพอนะครับผมที่จะทำให้ heal เพื่อนเนี่ยเกินหลอด Curse Shield ได้ถ้าหากว่าไม่ใช้ตัวของซูเปอร์โนวานะครับตัวของซูเปอร์โนวาเนี่ยมันจะมีความสามารถที่เวลาที่ตัวของซูเปอร์โนวาใช้ skill นะครับมันจะทำให้ตัวของ Lingluo เนี่ยทำการ heal แรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยอัตราการ heal ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันสามารถทำให้การ heal เป็นเปอร์เซ็นต์มีความสามารถในการ heal เพิ่มขึ้นได้นะครับผมและถ้าหากว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเป้าหมายที่โดน heal เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด effect heal over time เพิ่มเติมด้วยนะครับตรงส่วนนี้แหละที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ตัวของ Lingluo นั้นจะสามารถ heal นะครับให้ Curse Shield ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยหายไปได้ง่ายนะครับผมบวกกับอย่างที่สองนะครับตัวของซูเปอร์โนวาก็ต้องมีตัวของ rune ที่เป็นเคียวด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เนาะอ่ะใช้ตัวของเคียวเนี่ยนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยแปด op นะครับเพื่อเอาเอฟเฟกต์การ heal ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้อีก ยี่สิบห้าเปอร์นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าใครสามารถหาช่องที่สามได้ซึ่งผมฟาร์มมาก็ยังไม่เจอนะครับผมเราเนี่ยก็ต้องใส่เป็นตัวของ rune อีกอันหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Evo Guard เพิ่มเติมด้วยนะครับตัวของ Evo Guard เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เอฟเฟกต์การ heal เพิ่มเติมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเพื่อนๆหาได้นะครับผมแต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็ให้ใส่เป็น Swift Rush กับตัวของเคียวไปก่อนนะครับ ส่วน option rune อย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะปรับแต่งยังไงนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการใส่ speed เป็นหลักเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ต้องเอาอะไรเยอะมากนะครับขอแค่ speed เยอะๆเลือดเยอะๆนะครับผมหรือว่า defense เยอะๆเพียงพอแล้วนะครับผมก็เลยจะเอาเป็น op เนี่ยที่เป็น speed เป็นหลักมาก่อนเพราะว่าจะเอามาใช้งานในเรื่องของการใช้งานตรงนี้เป็นหลักนะครับอันนี้เพิ่งจะเห็นนะครับผมว่าใส่ op หลักเนี่ยผิดนะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังละกันเนาะส่วนด้านขวาเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะใส่เป็นโบนัส เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือว่าโบนัส Def เปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะว่าผมมีหรือเปล่านะฮะ ใส่ผิดอันไว้นิดนึงนะครับผมอ่า speed เก้าโบนัส defense เออใช่อันนี้ตอนแรกผมใส่อันนี้อยู่นี่หว่านะฮะอ่ะโอเคนะครับหลักๆเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้เนาะโบนัส defense หรือว่าโบนัส เอช พี ก็ได้นะครับแต่หลักๆขอให้ติด speed นะครับผมเป็นหลักแต่ถ้าหากว่าไม่มี speed หรือว่า speed น้อยก็ให้ลงเลือดกับ defense ไว้หน่อยก็จะดีนะครับจะทำให้ตัวเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive รองของซูเปอร์โนวาจะเอาอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าความจำเป็นในเรื่องของการใส่ออฟรองตรงนี้มีผลทำให้ตัวของ Lingluo สามารถพาผ่านออโรราได้ง่ายขึ้นไหมก็มีนะครับผมถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราฮิวยังไม่แรงพอสามารถปรับเปลี่ยนช่องที่สองตรงนี้จากตัวของ speed นะครับผมกลายเป็นโบนัสการ heal ได้นะครับอ่ะเพิ่มเอฟเฟกต์การ heal เพิ่มเติมตรงนี้มาเพิ่มเติมได้เพื่อที่จะทำให้ Lingluo เนี่ยสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอาจจะเอาไปใช้ตัวของคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยก็จะใส่เป็น Shadow Dash ก็ได้นะครับผมเพิ่มเป็น speed นะครับก็ลองดูละกันอันนี้เนี่ยผมรีเป็น Shadow Dash ได้เป็นสีแดงนะครับก็เลยไม่ได้รีใหม่เนาะก็เลยใส่เป็นอันนี้แทนส่วนช่องหนึ่งนะครับจะเอาเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์หรือ defense เปอร์เซ็นต์ก็ได้ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นกับตัวของ Synergy นะครับผมช่องที่สามถ้าไม่มีนะครับผมก็เอาเป็น Dazzlet ก็ได้นะครับเอาไว้ลด damage ที่ได้รับลดลงนะครับผมมีหรือไม่มีก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้ามี Synergy เนี่ยตัว damage เราก็จะตีแรงขึ้นนะครับหลักๆนะครับผมตัวของ Lingluo ก็ให้ทำไว้ประมาณนี้ถ้าให้ดีอย่างที่บอกเลยว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยนะครับผมก็ให้สามารถใส่ตัวของคอรัสการ์ดเออมันชื่ออะไรนะอ่ะอีโวการ์ดให้ได้นะครับผมแค่นั้นก็คือพอละแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ใส่เหมือนที่ผมใส่ตอนนี้ไปก่อนเนาะก็ลองไป test ละโอกาสผ่านเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะช้ากว่าตัวของฟีนิกซ์ที่มีสาม ออฟนะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยที่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับเวลาที่เราใส่โมดูลแล้วก็ใส่เป็นเคียวกับ swift ใช่ไหมเราก็อาจจะสูญเสียในเรื่องของการทำให้ skill สาม cooldown ช้าลงนะครับถ้าหากว่าใครจะอัพ skill เพิ่มเติมตรงนี้ให้ cooldown มันลดลงเหลือสี่ก็สามารถผ่านได้เร็วยิ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่าหลักๆความสามารถในการ heal ที่แรงขึ้นเนี่ยก็จะมาจาก skill สามที่ติด passive skill หนึ่งที่เวลาอัพเต็ม Level5 แล้วเนาะแต่ยังไง skill หนึ่งก็ควรจะอัพเต็มก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ละกันแต่จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะ skill สาม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูในตัวของ Aurora กันเลยละกันนะครับผมว่าเวลาที่ตัวของ Lingluo เนี่ย heal นะครับจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวปิดอัตโนมัติไว้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นชัดๆนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรนะครับบางทีเนี่ยเวลาโจมตีไป damage ไม่ขึ้นนะครับอาจจะหน่วงนิดหน่อยก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้เห็นไหมติด Curse Shield แล้วเราต้อง heal ให้ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน damage นะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ในการ heal เพื่อที่จะทำให้ตัวของ Curse Shield เนี่ยหายไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้ถึง turn Lingluo ก่อนละกันนะครับผมอ่ะ Lingluo เข้า turn แล้วนะครับตัวของซูเปอร์โนวาเนี่ยจะทำการ buff นะฮะเดี๋ยวเรา slow กันดูช้าๆเลยละกันนะครับแล้วก็กด skill heal ปุ๊บนะครับผม ตัวของ Lingluo เนี่ยก็จะแจก stack นะครับในการ heal ทั้งหมดสอง stack ด้วยกัน แล้วก็ heal เพิ่มเป็นสอง stack ด้วย จะเห็นว่า heal ครั้งแรกศูนย์ heal ครั้งที่สอง ศูนย์พอดิตติ้งเข้า turn เนี่ยมันจะได้ heal over time เพิ่มขึ้นมา จะทำให้ดิตติ้งเนี่ย Cursed Shield หายไปแล้วเห็นไหมครับ อ่ะดิตติ้งเนี่ยก็คือ Cursed Shield หายไปแล้วนะครับ จะไม่มี Cursed Shield ละในขณะที่ตัวอื่นยังไม่ได้เข้า turn ก็คือยังติด Cursed Shield อยู่นิดหน่อย แต่ถ้าพวกนี้เข้า turn ก็คือ Cursed Shield ก็จะหายไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าอัตราการ heal จากตัวของฟินิกแล้วก็ rune ที่เราใส่ มันเพียงพอที่จะ heal ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะเป็น key สำคัญที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านออโรราได้ง่ายขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่า รอบนี้ turn นี้เรา Cursed Shield จะหายหรือเปล่า ยิงเข้าไหมนะครับผม ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งยื้อยิ่งนานมันยิ่งเสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำตัว Lingluo ให้ heal ได้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผ่านด่านนี้ผ่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็กด auto ไปเลยละกันเนาะ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าในกรณีที่ตัวของซูเปอร์โนวาเนี่ยมันอาจจะไม่มี orb พิเศษหรือว่า rune พิเศษใส่มาเพื่อที่จะให้ได้การ heal เพิ่มเติมอีก สิบสอง เปอร์เนี่ยมันก็จะมีบางช่วงนะครับผมที่เวลา Lingluo เขาไม่มี skill สามละกันเนาะอ่ะเวลาที่เขาไม่มี skill สามมันก็อาจจะทำให้ตัวของการ heal เนี่ยไม่ถึงบ้างในบางจังหวะนะครับผมเพราะว่าพอเราไม่ได้ใส่ตัวของ Time Weave มาเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะ นานมากๆนะครับเราก็อาจจะต้องรอตัวของ cooldown ของ Lingluo มาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเวลาปล่อย skill เนี้ยติด Cursed Shield อีกแล้วนะครับผม อ่ะตรงนี้เนาะก็จะมีติด Cursed Shield แต่ว่า stat มัน buff ตอนทับอยู่เห็นไหมรอบนี้เนี่ยก็คือ ฮิวไม่ครบนะครับผมก็ต้องรออีก turn หนึ่งเนาะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แหละจนกว่า Lingluo เนี่ยจะกลับมา skill สามอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะทำให้ดิตติ้งเนี่ย สามารถอ่ายิง skill ได้ครบทั้งสอง turn นะครับแต่ถ้ามันไม่ครบอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่ดิตติ้งเนี่ยจะได้ยิงก็คือประมาณ turn หนึ่งนะครับผมแล้วก็รอ Lingluo อีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะก็จะวนไป loop นี้แหละ นะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมดูแล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอดูจนจบเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ฮิวพอนะครับผมทำให้รอบนี้เนี่ยยิงได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวออโรราเข้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีอีกรอบหนึ่งปะ อ่ะเหมือนจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับที่เขาจะใช้ skill นกกระดาษนะครับผม เออใช่นะฮะเดี๋ยวติด Cursed Shield อีกแล้วนะครับก็รอ Lingluo เข้า turn อีกรอบหนึ่งเนาะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดิตติ้งก็จะได้ยิงเข้าเป็นปกตินะครับผม อ่ะรอไปก่อนนะฮะ ปึ๊บกด skill สามครับ อ่าแล้วก็รอดิตติ้งเข้า turn นะครับผมตรงนี้ก็คือ Cursed Shield หายไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมยิวขึ้นนะครับผมแล้วก็รอ skill หนึ่งวนอีกรอบหนึ่งก็คือจบแล้ว เนาะหลักๆก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูตามความเหมาะสมนะครับ อ่ะลิลลี่ดึง turn ขึ้นมา กด rebuff ให้ตัวของดิตติ้งด้วยนะครับผม อ่าก็ถือว่าจบนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคนะครับผม หลักๆไกด์ในรอบนี้นะครับก็จะประมาณนี้ละกันอย่างที่ผมบอกเลยว่านอกจาก Lingluo ที่เป็น key หลักสำหรับดันนี้แล้วเนี่ยอีกสี่ตัวเพื่อนๆจะปรับเป็นแผนแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเล่นเยลิคู่กับดิตติ้งหรือว่าตัวของอ่าโรซ่าคู่กับโครอสนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครตัวอื่นที่เน้น burst ไวอย่างเดียน่าเข้ามานะครับผมแล้วก็ตัวของเฮนริก debuff จบภายในไม่กี่วินาทีหรือว่าหนึ่งนาทีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยถนัดแบบไหนนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมดูแต่ว่ายังไงเนี่ยตัวของ Lingluo ต้องยืนพื้นว่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีกว่าที่ผมใช้อยู่ถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านนี้ได้ง่ายและก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน